มื้อนี้เชฟเฮ็ดหมูย่างจ้า หมูย่างกินกับมันฝรั่ง สิทอด ทอดมันฝรั่ง <laughs> ถ้ามื้อใดอารมณ์ดีก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ หาแนวมาเล่น หาแนวมาหยอก ย่างใส่กระทะ ให้ได้กลิ่นหอมๆ แล้วก็จะเอาไปใส่ในเตาอบจ้า ใส่ไฟ 100 องศา <laughs> Pappa, jag behöver 3 minuter. Kan du hjälpa mig?
Ja,
อยากได้เวลา 3 นาที
Vad ska jag göra? 3 minuter?
Jag bara filma dig 3 minuter.
Ja, ja, ja. Alla goda ting är tre.
โอเค นี่จ้า ใส่มันฝรั่งลงไปแบบนี้เลย สาวจุ๋มกินหมูย่างกับข้าว
Ska vi ha lite broccoli eller någonting?
อ๋อ สาวจุ๋มหุงข้าวไว้นำจ้า พ่อบ้านเพิ่นก็กินมันฝรั่ง
Det finns kål, det finns broccoli. Jag köpte rotselleri, men det kan vi ta och spara.
ป๊าป๊าเอาบรอกโคลีก็ได้ เออ
Broccoli.
เออ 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 มันบ่มีผักนะจ๊ะ ก็เลยเพิ่นถามว่าสิเอาหยัง มีกะหล่ำปีกับบรอกโคลี ก็เลยเลือกบรอกโคลีกัน อ่ะ คลิปนี้ก็ครบ 3 นาทีแล้วจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับมาชมนะคะ คลิปนี้ ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า